สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจอูพาเฮงทุกทุกท่านเนาะค่ะ เมื่อนี้มาพอกัน ช่วง สายๆเนาะค่ะของวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะสรุป ทุกสำนัก หรือสำนักไหนน่าติดตามเนาะค่ะ มาเบาสู่พี่น้องฟังเนาะ ค่ะสำหรับหมู่บ้านเนี่ยไผแน่นอค่ะรวย รวยไหมคะรวยกันไหม สำหรับผู้ที่ ถืกสำหรับผู้ที่รวยกะเจอูก็ขอแสดงความดีใจนำกับทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่บ่ได้เนาะค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจนำคือเก่าเนาะค่ะ ตามต้องงวดหน้าเนาะงวดหน้า เอาไหมเนาะค่ะสำหรับผู้บ่ได้เนาะค่ะสำหรับผู้ได้กะงวดหน้าก็เอาไหมคือกันเนาะค่ะ สำหรับเลขงวดเมื่อวานนี้เนาะค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะค่ะ สำนักที่เขาเนาะค่ะสำนักแรกก็คือ ปู่บุญนั่งฝันเนาะค่ะ เพิ่นให้มา มันออกโตดค่ะ เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันบ่เนาะค่ะโอ้ยจะมันเหลี่ยมเนาะเหลี่ยมเหลี่ยมไหมค่ะ ค่ะ อันนี้คือของปู่บุญนั่งฝันนะคะสำนักแรกที่เข้าเนาะค่ะสามตัวโต๊ดค่ะ ต่อไปค่ะ โอ้ยคือเหลี่ยมแท้เนาะเหลี่ยมแท้เนาะเหลี่ยมคักเหลี่ยมแน่แท้เนาะ ต่อไป เป็น อาจารย์ ทรัพย์เจริญเนาะค่ะ ทรัพย์เจริญเข้าบนค่ะ คือกันค่ะ เลขมันสิมีของเพิ่นเนาะเลข ของอาจารย์ทรัพย์เจริญจะมีอยู่หกหางด้วยกันเนาะแล้วก็มีอีกสูตรสองเนาะค่ะมีสูตรสองของเพิ่นนี่สิเข้าสูตรหนึ่งเนาะค่ะนี่ค่ะ เจ็ดเก้าค่ะมันออกเก้าเจ็ดเนาะค่ะเข้าตัวกลับเนาะค่ะ ของอาจารย์ทรัพย์เจริญเนาะเพิ่งเปิดตัวเนาะค่ะ แล้วต่อไปก็สิมี เข้าหลายสำนักมากมากค่ะ ส่วนของเจนางล้านเปอร์เซ็นต์กับเขาวิ่งค่ะ เขาฟันไปที่ศูนย์ค่ะ ค่ะ อันนี้คือของเจนางเนาะค่ะ เข้าวิ่งค่ะ เจ้าของเลขวิ่งไม่เคยพลาดเนาะค่ะ ของเจนาง แต่ว่าจับคู่สิบ่ค่อยเข้าเนาะค่ะ ส่วนเลขวิ่งนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ต้องมาค่ะ ไม่บนก็ล่างเนาะค่ะ ต่อไป หลวงปู่พญานาคค่ะ หรืออาจารย์ออสคนเดียวกันค่ะ เนาะเข้าตรงๆเหมือนกันค่ะ เลขแค่ห้าหางค่ะ ให้วิ่งเก้ากับแปดฟันไปที่เก้าค่ะ ส่วนของเพิ่นมันเข้าเก้าเจ็ดตรงๆค่ะ อาจารย์โอ๊ตเนาะเข้าเกือบทุกสำนักค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อของพ่อเซียนเฮียวสูตรเต็มก็เข้าค่ะ นี่ค่ะ เก้าเจ็ดค่ะ สูตรเต็มค่ะ แล้วก็ อาจารย์ซัมเหมาค่ะ ซัมเหมาค่ะ เข้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ เข้าล่างเนาะค่ะ เลขสามตัวเพิ่นให้มาหนึ่งเก้าสามค่ะ ส่วนเลขลึกลับงวดนี้หลุดเนาะค่ะ หลุดค่ะ เลขลึกลับเนาะ งวดนี้หลุด แล้วก็ของอาจารย์ไข่เนาะค่ะ เลขต่องวดเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าผีหัวหล่อนมาเขียนให้เพิ่นเนาะ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ ของอาจารย์ไข่เนาะค่ะ แต่ว่าเจ้อุ๊พาเฮ็งบ่ได้เขียนลงเนาะค่ะ บ่ได้เขียนแต่ว่าได้ไปสัมภาษณ์อยู่บ่ได้ลงตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นตัดเด้แต่มันเข้าค่ะ เขาตัดเขาว่าผีหัวหล่อนบ่ว่าซั่นให้ทั้งสามตัวสองตัวเลยค่ะ ให้เก้าหนึ่งตรงๆค่ะ แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ด บัดนี้เพิ่นเลยว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันก็แล้วหกศูนย์เจ็ดค่ะ เข้าตรงๆเลยค่ะของอาจารย์ไข่ค่ะ แล้วก็มีพระเอกของงานนางเอกของงานค่ะ ลับหลังกองค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ โอ้ยเป็นหวัดไหมค่ะอากาศก็เปลี่ยนเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิงบอกว่าหลอกลวง เนาะค่ะ อันนี้บ่ได้หลอกลวงเด้อค่ะไม่ใช่เลขลับสายในค่ะ เลขลับหลังกองสายเจอุค่ะเข้าใจไหมเด้อค่ะ แล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่ว่าขอเท่าใดก็บ่ได้ขอเท่าใดก็บ่ได้บ่แม่นค่ะ เจ้าของตัวเลขเพิ่นให้มาปล่อยในกลุ่มเท่านั้นค่ะเพิ่นบ่ได้ให้มาออกแบบคือเก่าแหมค่ะเพิ่นถือว่าเพิ่นให้ไป ให้เบิ่งสี่งวดห้างวดแล้วเพิ่นก็เลยว่าที่นี่เพิ่นอยาก มาช่วยกัน แบบ ให้มาซอยกันเฮ็ด ศาลโอนอิหยังก็ไอสถานธรรมนี่แหมค่ะ สถานธรรมสมานร่วมใจนี่เพิ่นก็เลยว่าให้ปล่อยในกลุ่มเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าให้เจอูคือแพงแท้ เฮ้อบอกว่าเออจะแม่นสูเก่งเนาะจะแม่นสูจังซั่นจังซี่นี่ขออภัยเด้อค่ะ อันนี้เจอู บ่มีความสามารถสิออกใน YouTube ได้ค่ะเพิ่นให้มาปล่อยในกลุ่มเพราะว่าเลขนะ เพิ่นให้เจอูมาเนาะค่ะบ่แม่นเจอูเฮ็ดเอาเองสูตรก็บ่แม่นสูตรเจอูค่ะสูตรของเพิ่นของเซียนหลายๆเซียนเพิ่นมาร่วมกันเพิ่นอยากมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง เนาะค่ะเข้าใจไหมเด้อค่ะไม่ใช่ลับ สายในเด้อค่ะอันนี้คือลับหลังกองค่ะ ซุ่มหนึ่งกับเข้ามาเนาะค่ะก็มาว่าโอ้ยสิมาแจ้งความจับจังสั้นจังซี่เนาะค่ะมันบ่แม่นค่ะ อันนี้ไม่ได้หลอกลวงค่ะอันนี้คือเขาเลขสูตรเขาหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เขามาช่วยกันคิด ว่า เลขมันมาทางใดมันไปทางใดเพิ่นมาซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะ เข้าใจใหม่นะคะ ว่าเจ้อุ๊หลอกลวงว่าจังสั้นจังซี่สิแจ้งความจับจังสั้นจังซี่ค่ะ ถ้าบุคคลคนนี้ที่รับชมอยู่ตอนนี้ได้เบิ่งคลิป ขั้นเจ้อุ๊เว้าไปก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าคุณน่ะจะมาบอกว่าหลอกลวงไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะเขาพูดไปตามที่ทางอาจารย์ทุกท่านแนะนำมาเพิ่นพากันคำนวณเลขแล้วเพิ่นกะเอามาให้แล้วก็เข้าค่ะ ไม่ใช่รับสายในค่ะ รับหลังกองค่ะ ของเซียนเซียนทั้งหลายค่ะ เนาะถ้าอยากเบิ่งก็เบิ่งค่ะ แล้วก็ที่คนที่ข้อมาเข้ามาคอมเมนต์มาด่าจังสั้นจังซี่ว่าเสียเสียหายหายน่ะก่อนสิว่าก็ให้กลับคืนไปเบิ่งตัวเองแน่เด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาด่าแหมค่ะคำด่าของท่านคือกำลังใจของเจ้อุ๊ค่ะนี่ค่ะเลขงวดที่แล้วของเจ้อุ๊พาเฮ็งค่ะ เข้าทั้งสามตัวค่ะ เข้าบนเข้าล่างค่ะ อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมงวดของเมื่อวานนี่ค่ะ กะดีใจนำเนาะค่ะ เลขเข้าเจ้อุ๊ก็ดีใจนำ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ได้โชคได้ลาภเนาะสำหรับผู้ที่ซื้อบ่ได้กะเสียใจนำเนาะเพราะว่าเลขมันดังมันอั้นแหมค่ะสำหรับงวดนี้เจ้อุ๊สิไปปล่อยช่วงกลางดึกวันที่สิบห้าหรืออาจจะเป็นเช้าวันที่สิบหกเนาะค่ะเพราะว่าคันปล่อยไปแล้วเลขมันอั้นค่ะเพิ่นซื้อบ่ได้เพราะว่าคันปล่อยแต่ต้นๆน่ะมันมันอั้นแหมค่ะอั้นหมดเลยค่ะอั้นหมดทั้งสองตัวเลยตามที่สมาชิกเพิ่นคอมเมนต์มาในในกลุ่มเนาะค่ะงวดนี้เจ้อุ๊ว่าพุ่นละสิไปปล่อยช่วงวันที่สิบห้าวันที่สิบหกเช้าพุ่นละค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ